2ครับเป็นเรื่องของ กรณี นายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็ได้ประกาศ วันนี้ได้ย้ายเวทีโดยยุบ4เวที ไปรวมกันที่สวนลุม ซึ่งเป็น ข้อมูลที่ แม้แต่คนที่ เป็น กลุ่มกปส.เองก็เกิดความงุนงงไม่ว่าพระพุทธอิสระ หรือแม้แต่นายดิธรล้ำเหลือ ก็มองว่าผิดหวังกับการตัดสินใจของนายสุเทพ เรื่องนี้ ผมมองว่าข้อเท็จจริงก็น่าจะสอดคล้อง กับสิ่งที่ ผมได้รับข้อมูลมาว่าการที่นายสุเทพตัดสินใจแม้แต่คนที่เป็นแกนนำกปส.เนี่ยอย่างพระพุทธอิสระหรือนายนิธรล้ำเหลือ ก็แทบจะไม่รู้ข้อมูลหรือไม่ทราบ คือต้องถามนายสุเทพว่าเรื่องนี้มีเงิน500ล้านเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ เพราะว่าการที่นายสุเทพเองชุมนุมเนี่ย ยืดเยื้อ มาร่วมเกือบ4เดือนเนี่ย ผมยกตัวอย่าง เรื่องเดียวครับกรณีนายพิมล ศรีวิกรเนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์หลังจาก ปรากฏเป็นข่าว ถึงกรณีที่น้องสาวของตัวเองไปเป่า นกหวีดใส่คุณหญิงอ้อนะครับแล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ นายพิมลบอกว่าธุรกิจในย่านพื้นที่ชุมนุม มีผลกระทบโดยเฉพาะของตัวเองเนี่ย ในกลุ่มตระกูลเนี่ยอย่างโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลโรงแรมฮอลิเดย์อินสูญเสียรายได้หลายร้อยบาทคาดว่าต้องใช้เวลาฟื้นตัว 3-6 เดือนเพื่อประชาสัมพันธ์เรียกลูกค้ากลับมาอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าสิ่งที่นายสุเทพ ย้ายที่ชุมนุมที่ปิด โดยเฉพาะการชุมนุมที่ราชประสงค์ก็ดีในแหล่งธุรกิจต่างๆก็ดีเพราะมีผลกระทบ กับภาคธุรกิจที่สนับสนุนกลุ่มนายสุเทพ แล้วต้องถามว่าในเรื่องนี้มีการเสนอให้มีการย้าย ไม่ใช่เพราะนายสุเทพเกรงใจประชาชนคนกรุงเทพ ไม่ใช่นายสุเทพกลัวว่าจะเสียคะแนนเสียง ซึ่งเรื่องนี้ต้องถามว่านายสุเทพว่ามี จากการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ4เดือนเนี่ยประชาชนคนสนับสนุนเริ่มหาย จากเริ่มต้นหลักแสน ผ่านมา2เดือนเหลือหลักหมื่น แล้วเดือนที่3ย่างเดือนที่4เหลือหลักพันจากตัวเลขที่ทางสรส.เนี่ย เขาบอกว่าที่ให้ข่าวเนี่ยประมาณ 4,000 แต่จากข้อมูลที่ผมได้รับจากสมาชิกในที่ตรวจสอบการชุมนุมเนี่ยก็พบว่าคืนหนึ่งประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บางคืนที่วันธรรมดาเนี่ยก็เหลือแค่ 2,000 อันนี้ก็สอดคล้องไปยังสิ่งที่หนึ่งคนน้อยแล้วท่อ น้ำเลี้ยงที่สนับสนุนเนี่ย ที่เขาอยากให้ย้ายถ้าไม่ย้ายก็เลิกสนับสนุนต้องถามว่าจริงหรือไม่ แล้วเรื่องการย้ายครั้งนี้แม้แต่พุทธอิสระหรือนายนิธรล้ำเหลือก็งงกับอาการที่ผิดหวังกับนายสุเทพ ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับ เงินที่แลกกันในการย้ายไปสวนลุมเนี่ย500 ล้านหรือไม่ เพราะบางคนชุมนุมผมเห็นใจผู้ชุมนุมครับ นอนตากแดดตากลมกลางเต็นท์ มียุง อากาศร้อนอากาศหนาว แต่ปรากฏว่าคนเหล่านี้มาด้วยอุดมการณ์ก็มี เสียสละมาชุมนุมก็มีเสียกำลังทรัพย์มาชุมนุมก็มีแต่เรื่องนี้ ผมอยากให้ นายสุเทพตอบนะครับเพื่อให้ พระพุทธอิสระ กับนายนิธรล้ำเหลือรวมถึงแกนนำกวสเนี่ย ก็ได้ตรวจสอบพวกเดียวกันด้วยนะครับ ว่าน่าจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงหรือไม่ ซึ่งก็เรียกว่ายุบเวทีอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยครับ คือเมฆไม่ทันตั้งเค้าครับ ฟ้าก็ไม่คลึ้ม อยู่ๆฝนตกเฉยครับ แต่ตกก็บอกหาใหญ่ด้วยงานนี้ต้องถามคุณสุเทพจริงไหมมันตก500 หาครับ ก็ไม่แปลกใจครับเพราะคุณสุเทพก็ยังชี้แจงในกรณีที่ ลูกชายนายแทนเทศสุบรรณกับพวกไปซื้อที่ดินที่นครศรีธรรมราชเมื่อ 29 มกราคมปี 56 ในวันชัตดาวน์กรุงเทพ แล้วก็ชัตดาวน์ต่างจังหวัดปิดสถานที่ราชการแต่โอนที่ดินได้ประมาณ280 ล้านวันนี้กลับเงียบครับ อันไหนที่มีข้อมูลจริงที่เราจะตรวจสอบนายสุเทพไม่ตอบหรอกครับ ยังชี้แจงไม่ชัด รวมทั้งนายแทนเทือกสุบรรณด้วยวันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ ว่าเงินเหล่านี้มาจากไหนซึ่งในนี้ผมว่า DSI กับปปง.คงจะตอบในเร็ววันนี้ เพราะผมยื่นเรื่องไปแล้ว วันนี้อยากให้ผู้สนับสนุนโดยเฉพาะประชาชนนะครับ กลุ่มทุนท่อน้ำเลี้ยงทั้งหลาย ได้ตรวจสอบนะครับ เงินบริจาคก็ดี เงินสนับสนุนในการชุมนุมก็ดี ว่าวันนี้ใครรับผิดชอบอย่างไร และมีการลงบัญชีกันชัดเจนไหม ผมก็ไม่แปลกใจครับว่า พระพุทธอิสระเองก็ยังไม่ยอม ที่จะยุบเวที เพราะงานนี้ ถามว่าน่าจะมีประโยชน์ ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ ต่างคนต่างเริ่มเป็นรัฐอิสระซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้สะท้อนว่าวันนี้กกปส.เอง น่าจะเริ่มแตะแล้ว เพราะนั้นผมเชื่อว่าคุณสุเทพ ยิ่งชุมนุมในลักษณะที่ตอบสังคม รวมถึงตอบ ประชาชน ในประเด็นนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับ อันนี้ ผมว่าม็อบเอง ที่พยายามจะเรียกร้องต่อสู้ว่าปฏิรูปประเทศสุดท้ายแล้ว มันปฏิรูปประเทศจริงหรือไม่